หน้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ครับนี่
ใช้บริการอีกรอบครับ
คนบังคับให้พ่อใหญ่หารมาครับ
ทำงานไม่ได้ครับรถทำงานไม่ได้เลยครับ
<laughs> โน่นครับออเปอเรเตอร์คนขับ ไงสวัสดีครับ อ่า มาซ่อมรถให้ มาแล้วมาไปยังรถเจ้าจังมารอบสอง
โอ้ยมันก็ซ่อมบ่จบไปแล้วครับ มัน
เออ
ควบกันบ่ได้มันเป็นแนวนั้นแน่
เออตายไปจังบวัด เออมามาพี่จะพา
ไปหอดสร้างอีก
นี่ครับทรัพย์โสภาพยหารก็มาวัดให้รอบหนึ่งไปแล้วละก็ชี้เป้าไปแล้ว ก็เข้าใจว่าเอามาเปลี่ยนแล้วก็เลยพอดีจะลงงานก็เลยมาช่วยวัดอีกรอบนะครับ อาการก็ทรงนี้เลยครับ สวิงสวิงซ้ายขวานี่มีปัญหาเลยพื้นฐาน นะครับสวิงซ้ายขวามีปัญหายิ่งเวลาร้อนมาเนี่ย ถ้าเราเดินด้วยนี่สวิงไม่ไปเนาะ <laughs> ทำอะไรก็นี่วัดแรงดันตรงนี้เหมือนเดิม เอาตอนนี้ตั้งไว้ ที่ เก้าร้อย พี เอส ไอ เอามันสูงสูงไว้เหมือนกันนะ นะ ผมมาวัด ไอ้ที่เคยวัดนี่แหละครับ ปลายสายนี่ก็ได้เรื่องแล้วครับ นี่ปลายสายตัวเดินนี่ ตัวเดินถือว่าเปลี่ยนมานะครับ จากเก้าร้อยก็เหลืออยู่สามร้อยอีก เออมีตัวไหนเหลือสามร้อยบ้างตัวนี้ ก็สามร้อย สวิงสายขวานั่นแหละครับ ก็ไม่ต้องห่วงแล้วทำไมมันถึงไม่สวิงสวิงก็เหลือสามร้อย อันนี้ขนาดผมตั้งไว้ที่เก้าร้อยนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ห้าร้อยคราวนี้ก็จะเหลือร้อยกว่าแค่นั้นเอง คือหายไปสองในสาม นะครับ มีตัวที่พอได้หน่อยมีตัวยกคือ control ซีกขวา นะครับขึ้นมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็แขนนี่ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆก็เลยต้องมาวัดที่ปลายสายด้านนี้ด้วยนะครับนี่ ด้านที่ control เรามารวมกันนี่นะครับ เนี่ยวิหารก็มัดไว้ให้แล้ว ไอ้ตัวนี้เป็นตัวรวม นะครับรวมน้ำมัน ไอ้ฝั่งโน้นก็จะไป control ขวาครับฝั่งโน้น โน้นที่มัดไว้สี เขียวๆนั่นไป control ขวา สีแดงเนี่ยมา control ด้านซ้าย control มือนะครับเต้า control นี่ครับ ไอ้สีเหลืองนี่ก็ จะมาที่ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย ไอ้ตัวสี่เหลี่ยมนี่แหละครับครั้งก่อนที่ มีปัญหา ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ก็มีข้อผิดพลาดตรงนิดหนึ่งตอนมาใส่ไม่ได้วัด วัดปลายสายที่ออกมานี่แหละครับ นี่ พวกนี้ไม่ได้วัดเลย นะครับ ก็เลยเอาไปทำงานดูครับนี่ pressure มันก็เหลือน้อย ก็แสดงว่าตรงนี้ก็ไอตัวที่เอามาใหม่เนี่ยก็มีปัญหา ผมวัดดูเมื่อกี้นะครับ ลองตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน พี เอส ไอ เนี่ยก็ เหลือมาสองร้อยกว่านิดๆก็แสดงว่าหายไปสองในสามนะครับ ตั้งไว้เก้าร้อยวัดได้สามร้อยก็แสดงว่าหายไปหกร้อย ทั้งสี่ก้อนนี้เลยครับ แต่ตัวนี้มานะครับเนี่ยมา อ่าครบเลย ตัวนี้ก็ เส้น P นี่ก็มาครับ สรุปคันนี้นะครับ นี่เท้าเหยียบไม่ได้แล้วครับ แฟร์ control ซ้ายขวา เหมือนคันที่ไปดูให้ที่โน่นนะครับ ที่กาฬสินธุ์อาการเดียวกันเลย pressure แรงดันสูง โอเคนะครับตัวนี้ จวดจ้าดเลย นี่ครับ ลูกนอกเนี่ยสวิง แขน เดินซ้ายนี่โอเคครับ pressure ตัดห้าร้อย พี เอส ไอ ตัวในก็มุ่งกี เดินขวาก็ห้าร้อย พี เอส ไอ เหมือนกัน นี่เลยเนี่ย เกียร์ปั๊มนี่ใหม่ๆเลย นะ ก็ การเดิมๆ เปลี่ยนสามอย่างแล้วหัวหน้าจวดรถ นี่แหละครับหัวหน้าวันนี้ลงลงมือมาเองเลย เออจากอำนาจเจริญน้ำก็ท่วม เดี๋ยวพ่อจะหารปิดเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม